ว มันลบไปแล้วอ่ะ
อืม
แต่ลบออก
อืมอืม
ขายาวตุ๊บยาวชิราขายาวเลย
ยาวมากเลย เอาตัวอะไรอีกคะ ยีราฟมีเพื่อนเป็นอะไรบ้าง
จีราฟ ก็เป็นจีราฟอีกตัวหนึ่งนี่ อ๋อ ยีราฟขายาวต้องชนนี้เลยตุ๊บ
เป็นสีด้วยดิ
โอเคนี่
มาลายไหมมาลาย
ไม่ นี่เป็นอีกตัวมันมี เท่านี้ เท่านี้ ทำไมลูกคอยเอาไม่เอาเหมือนน้ำมิ้นไง แบบเนี้ย นกตัวเล็ก นี่เป็น ขี่หลังกัน
ขี่หลังกันด้วย
อันนี้เป็นแม่ ขายาวกว่า ขายาวกว่าอ่ะ แล้วนี่เขาก็ขี่คอกันแม่ โอเคไหมอันนี้ก็เป็นหน้าของลูก มันกลม มันกลมเป็นตาเขาอันนี้ก็เป็นตาแม่จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่เขาขี่คอกัน นี่ไง แล้วนี่พ่อ นี่แม่คุณตาคุณยาย
โอ้น่ารักจัง
นี่พ่อกับแม่ นี่แม่นี่พ่อ นี่พี่เลี้ยง
<laughs> มีทุกคนเลยใช่ไหมคะ
ปิดฟ้า
แต่นี้เป็นลายลายชุด นี่เป็นลายลายเสื้อเขา แปลกกันไหม แม่ลูก นี่เป็นลายเสื้อเขานี่
ไม่ได้เขียนชื่อตัวเองดีกว่า
สวยเหรอ
เขียนชื่อตัวเอง
พี่โนคิโอ หนูมันสวยขนาดนี้ล่ะ มันตามหน่อยนะ
หน้านี้รูปอะไรรู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
เนี่ยรูปอะไรรู้ไหม
ไม่อยากดูรูปเนี้ย
ใครวาดคะอันนั้นน้ามิ้นเหรอ
มันว่าสวยกว่ามารีนล่ะ
มินวาดตอนโตแล้ว
มาลินยังเด็กไง
ตอนนี้มันระบายสวยเลย
มันระบายสีต่อไหมล่ะอันนั้นอะ
ที่ไหนนะ
ระบายได้นะอันนั้นนะ
เพื่ออะไรอ่ะ
มันไม่เอาแล้ว
มันต้องใส่เนี่ย จะไม่ต้องเอาปากกาของมารีแล้ว
นี่ปากกานี้ไง
ไม่ อันนี้มันพังง่าย
อ๋อ
อ้าวอยู่ดาวถึงเก้าถึงอ้าวถึงเล็กถึงอ้าวถึง ไว้สวยเท่าน้ำมิน
ฝึกต้องฝึก
ฝึกสมา
ทำบ่อยๆ